ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของโครงการพาวีรบุรุษกลับบ้านนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่นำเอาวีรบุรุษนะคะ ที่ได้ไปออกรบตามสมรภูมิต่างๆเนี่ยนะคะ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปเสียชีวิตในสมรภูมินั้นๆเนี่ยได้นำพากระดูกหรือว่าเศษชิ้นส่วนของท่านเหล่านั้นเนี่ยนะคะ กลับมาเพื่อทำการบำเพ็ญกุศลต่างๆ แล้วก็กลับมาให้กับครอบครัวของท่านด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ ตอนนี้อาจารย์พร้อมที่จะพูดคุยกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณปิรยา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์คะในส่วนของโครงการพาวีรบุรุษกลับบ้านเนี่ยนะคะ เป็นโครงการที่อาจารย์ได้มีการทำมาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ได้มีการออกมาเป็นรูปธรรมแล้ว เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ หลังจากที่เราได้เคยคุยกันนะครับ คุณพิรยาเกี่ยวกับเรื่องของทหารไทยที่ไปรบในสงครามประเทศลาวนะครับ
ค่ะ
โครงการพาวีรบุรุษกลับบ้านเนี่ยเป็นเฉพาะสมรภูมิในประเทศลาวนะครับ สมรภูมิอื่นเรายังไม่พูดถึงนะฮะ
อืม ค่ะค่ะ
สงครามในสมรภูมิลาวเนี่ยเป็นสงครามลับนะครับ ที่เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องช่วงของสงครามเย็นนะ ช่วงนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาไทยเราเนี่ยสนับสนุนลาวฝ่ายขวา ซึ่งเป็นฝ่ายราชอาณาจักร
อืม
ซึ่งมีเจ้ามหาชีวิตนะ
ค่ะ
และฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็คือจีนสหภาพโซเวียตเวียดนามเหนือเนี่ยเขาสนับสนุนลาวฝ่ายซ้าย
ค่ะ
ของเจ้าสุภานุวงศ์นะครับ สองฝ่ายนี้เขาก็รบกันเป็นสงครามกลางเมือง ปรากฏว่ามันมีสนธิสัญญาเจนีวาในปี สองพันห้าร้อยสอง ที่กำหนดว่าห้ามใครเข้าไปเกี่ยวข้องในสงครามครั้งนี้
อืม
นะครับ แต่ว่าเวียดนามเหนือก็ยังส่งทหารเข้าไปอีก โดยใช้ชื่อว่ากองทหารอาสาเวียดนามเหนือนะครับ ดังนั้นเมื่อเวียดนามเหนือส่งเข้าไปสหรัฐอเมริกาก็เอ๊ะอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์นะครับ ก็เลยลักลอบส่งทหารเข้าไป เพราะว่าสนธิสัญญาเจนีวาเขาระบุว่าห้ามประเทศใดเข้าไปเกี่ยวข้องนะทหารไทยเราก็เข้าไปนะครับ เข้าไปในฐานะที่เป็นความลับอย่างที่เคยเรียนในรายการต้องลาออกจากราชการก่อนนะครับ ไม่มีชื่อไม่มีเสียงนะให้ใช้ชื่อใหม่นะถ้าเป็นนายทหารก็ใช้ชื่อว่าหัวหน้านะหัวหน้าใจ
อืม
หัวหน้าแสนนะหัวหน้าสีสง่าอย่างเงี้ยนะครับหัวหน้าภูสินหัวหน้าภูเทิง
ค่ะค่ะ
หัวหน้าภูมั่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไปรบกันนะครับนี้พวกบุคคลเหล่านี้เราถึงได้เรียกเขาว่านักรบนิรนามสามสามสามนะเพราะว่าหน่วยแม่หน่วยใหญ่เนี่ยมันเป็นชื่อบกสามสามสามนะครับเขาตั้งขึ้นมาแล้วก็ นักรบที่ไปเนี่ยไม่มีชื่อเขาก็เลยเรียกว่านิรนามแบบพวกที่ไปเนี่ยไม่มีชื่อไม่มีเสียงจะไปแบบเป็นความลับนะครับคราวนี้เมื่อไปเนี่ยเราส่งไปเยอะมากเราส่งไปตั้งแต่ก่อนที่จะมีทหารเสือพรานในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยคือเราส่งไปเยอะในช่วง สองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบห้า สองพันห้าร้อยสิบหก
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สงครามมันรุนแรงมากนะเวียดนามใต้แตก สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ
อืม
โยงไทม์ไลน์ให้นิดนึงว่าเวียดนามใต้นะกรุงไซ่ง่อนแตก สองพันห้าร้อยสิบแปด เขมรแดงยึดกรุงพนมเปญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ลาวแตกนะครับฝ่ายเจ้ามหาชีวิตถูกจับนะคนลาวว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงก็ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
อืม
นะครับฉะนั้นมันจะรบหนักในปี หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะครับ หนึ่งเจ็ด เนี่ยเขาสงบศึก หนึ่งหก ปลายปีเนี่ยเขาสงบศึกเขาไม่รบกันแล้วในลาวนะหมายถึงในลาวในเวียดนามในกัมพูชาก็ยังรบกันอุตลุดนะครับแต่ในลาวเขาหยุดแล้วก็ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวามาจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ค่ะ
นะปีหนึ่งเจ็ดพอปีหนึ่งแปดเวียดนามใต้แตกคอมมิวนิสต์ชนะ
อืม
นะเขมรกัมพูชาเขมรแดงยึดกัมพูชาฆ่าคนเป็นล้านนะฮะในเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะลาวก็เลยถือโอกาสเลยฝ่ายซ้ายก็ลุกพลิกพลิกสถานการณ์จากที่เคยเป็นรัฐบาลร่วมระหว่างขวากับซ้ายลาวก็ยึดฝ่ายซ้ายยึดเลยนะครับปลดทหารฝ่ายขวาที่อยู่ในค่ายทั้งหมดจับเข้าค่ายสัมมนานะครับสามปีบ้างเจ็ดปีบ้างคือเอาไปเข้าขังนั่นแหละนะครับเจ้ามหาชีวิตถูกจองจำจนสิ้นพระชนม์อันนี้ก็คือภาพรวมแต่สงครามเนี่ยมันสงบศึกตอนปีหนึ่งหก หนึ่งหกปลายปีเขาเจรจาอย่างที่เรียนให้ทราบทหารไทยเนี่ยถอนกลับมาหมดแล้วณวันนั้นไม่มีทหารไทยเหลืออยู่แล้วนะครับทหารไทยเรากลับมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบหก ปล่อยให้ลาวเขาจัดการกันเองฉะนั้นใครจะบอกว่าเราไปลาวแล้วเราแพ้ไม่ใช่นะครับเราถอนกลับมาก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเขาเจรจาสงบศึกกันหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกอย่างที่เรียนให้ทราบรบหนักมากแต่ก่อนหน้านี้ปีหนึ่งสามเนี่ยเราส่งทหารหลักไปจากกรมผสมที่สิบสามโคราชสุรินทร์นะครับพวกนี้ไป ไปเป็นทหารหลักเลย ก็ไปรบอยู่ประมาณหนึ่งปี ก่อนหน้านั้นอีกก็มีกองร้อยปืนใหญ่นะครับ เอส เอส นะ เอส อาร์ ส่งไปตั้งเก้าชุดนะครับเก้าผลัด รวมทั้งยังมีตำรวจพลร่มที่เรียกว่าพารูนะตำรวจพลร่มที่อยู่หัวหินเนี่ยค่ายนเรศวรเนี่ยนะครับส่งเข้าไป
ค่ะ
เป็นครูฝึกของทหารลาวฝ่ายขวาเพราะทหารลาวฝ่ายขวาเนี่ยเขาประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเขาก็เลยต้องส่งทหารตำรวจพลร่มของเราเข้าไปรวมกับหน่วยรบพิเศษแบเร่แดงของเราเนี่ย
อืม
นะครับจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษของเราเนี่ยก็เข้าไปช่วยสนับสนุนฉะนั้นตลอดสงครามของลาวเนี่ยนะครับที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง จนถึง สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อสงบศึกเนี่ย ทหารไทยตำรวจไทยพลเรือนไทยเข้าไปช่วย ลาวฝ่ายขวาเป็นจำนวนมาก
อืม
แล้วก็เสียชีวิตและไม่ได้กลับบ้าน นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบบางจุดบางฐานเนี่ยอย่างเช่นที่ทุ่งไหหินเนี่ย
อืม
นะครับรถถังของเวียดนามเหนือเนี่ยเข้ามาตีอย่างที่ผมเดินทางไปเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปค้นหาพื้นที่ที่เป็นสมรภูมิรบนะครับเพราะด้วยความในภาพของพวกเราก็คือต้องมีอัฐิของบรรพชนของเราหรือว่าวีรบุรุษของนักรบเราเนี่ยที่ไปรบอยู่เนี่ย สามสี่หมื่นคนเนี่ย ต้องเจอบ้างแหละนะครับ เราก็เลยเข้าไปอย่างเช่นที่ภูเทิงนะซึ่งเป็นยอดเขาสูงอยู่ทางตอนใต้ของทุ่งไหหิน หรือว่าที่ภูเกงนะครับเรายังมีโครงการที่จะขึ้นไปบนภูเทิงอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่ ที่มีโอกาสที่จะค้นเจออัฐิของบรรพชนเรานะครับและเราก็จะขยายผล เพื่อที่จะนำอัฐิของบรรพชนเหล่านี้กลับบ้านหลังจากที่นอนหนาวเหน็บอยู่ห่างจากบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยนับพันกิโลมาเป็นเวลานานกว่าห้าสิบปี เราจะนำ ร่างของ บรรพชนเหล่านี้กลับบ้านนั่นก็คือสาเหตุหรือที่มาของโครงการพาวีรบุรุษกลับบ้านนะครับซึ่งแม่งานก็คือองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกซึ่งท่านผอ.อปส.ท่านนี้นะครับท่านมุ่งมั่นมากเลยนะครับท่านได้คุยกับท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับว่าโครงการนี้การพาวีรบุรุษกลับบ้านเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นแล้วก็มีการพูดคุยระหว่างกระทรวงการต่างประเทศของเรากับกระทรวงการต่างประเทศของลาวนะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกของไทยกับองค์การทหารผ่านศึกของลาวพูดคุยกันนะครับว่าจะมีโครงการเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามเนี่ยหลังจากศึกสงบ
อืม อืม ค่ะ
เวียดนามก็ขนกลับไปหมดแล้วนะครับมีรายงานจากสำนักข่าวของเวียดนามว่าการค้นหากระดูกคือเวียดนามเนี่ยเวลาเขาตายนะเขาสมมติว่าเขาเข้าตีฐานเรานะผมไปสัมภาษณ์ทหารผ่านศึกของเราเนี่ยที่ถูกเข้าตีเนี่ยอย่างเช่นร้อยตรีเฉลิมกระตุดนาคเนี่ย
อืม ค่ะ
ท่านบอกว่าตอนที่ฐานแตกเนี่ยจากภูเทิงท่านอยู่ยอดสูงสุดเลยนะ นะท่านพุ่งตัวผ่านลวดหนามออกมาตอนที่ทหารเวียดนามเหนือมันกรูกันขึ้นมานะท่านกลิ้งลงเขามาเรื่อยๆ นะแล้วก็มาเจอเหมือนกับห่อผ้าขาวท่านก็ไปคุมขุบจับจับดูมันมืดนะฮะเขาไปจับจับดูเฮ้ยมันอะไรเอาไปเปิดดูรองเท้ามันเป็นรองเท้ายางซึ่งเป็นรองเท้าของทหารเวียดนาม แล้วสักพักท่านก็คลานไปอีกก็ไปเจอผ้าขาวคลุมอะไรบางอย่างก็ไปเปิดดูอีกก็เป็นศพฉะนั้นหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อตอนที่รบกันเนี่ยเมื่อเพื่อนของเขาตายทหารเวียดนามเขาจะเอาผ้าขาวคลุมทันทีเลย
ค่ะ
เพื่อแยกแยกว่านี่คือทหารเวียดนาม
อืม
ไม่ใช่ทหารไทยไม่ใช่ทหารม้ง
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วคลุมแล้วทำยังไงต่อเราก็ไปค้นต่ออีกครับว่าคลุมคลุมแล้วเป็นไงต่อเพราะว่าร้อยตรีเฉลิมเนี่ยหลังจากที่ท่านเจอผ้าขาวผ้าขาวไปแล้วท่านก็ไปถูกจับกลายไปเป็นเฉลยอยู่สามปีอยู่ในเวียดนามเหนือนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าไอ้ผ้าขาวเหล่านี้ผมก็ไปสัมภาษณ์ร้อยเอกท่านหนึ่งนะครับอยู่ บี ไอ สิบห้า ร้อยเอกปรีชานิ่มสุพรรณ
อืม
นะครับซึ่งไปในปีหนึ่งสามก่อนทุ่งไหหินแตกปีหนึ่งสี่ธันวานะครับธันวาหนึ่งสี่ท่านไปรบในช่วงปีหนึ่งสามเจอประสบการณ์เดียวกัน คือถูกเวียดนามเข้าตีนะครับแต่สามารถยันไว้ได้นะเวียดนามเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะมันรบกันกลางคืนนะรุ่งขึ้นท่านก็เลยเดินจากฐานของท่านเนี่ยไปยังฐานของท่านพลตรีประจักษ์วิสุทธิกุลซึ่งตอนนั้นเป็นร้อยตรีนะอยู่ที่บ้านนา
ค่ะ
ในระหว่างทางที่ท่านเดินเลาะเลาะเลาะไปเนี่ยท่านเจอห่อผ้าขาวเรียงประมาณสามสิบห่อ
อืม
นะครับวางอยู่เป็นทาง แล้วก็มีการขุดหลุมแต่ว่าคนขุดหลุมมันหลบหายไปหมดคือคือฐานเวียดนามเหนือเนี่ยเขากำลังเอาศพของเพื่อนเขาเนี่ยมากองรวมกัน
อืม
แล้วก็ฝัง
อืม
นะนั่นหมายความว่าหลังจากที่เอาผ้าขาวห่อแล้วพอมีเวลารบเสร็จเวียดนามเหนือเขาจะเอาศพที่มีผ้าขาวซึ่งเป็น mark จุดไว้แล้วทำไมต้อง mark ต้องเข้าใจก่อนว่าศพเนี่ยเวลามันถูกยิงมันถูกระเบิดเนี่ยมันไม่ได้แต่งเครื่องแบบมันธรรมดาถูกไหมฮะ
อืม
สภาพศพมันอาจจะแหลกเหลวแล้วมันอาจจะโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นใครอย่างนั้นต้องเขาต้องเช็คก่อนพอดูปั๊บเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเราเขาเห็นปั๊บเขาผ้าขาวคลุมเลยนะครับจะได้ไม่สับสน
อืม
และเมื่อเอามารวมกันแล้วเขาก็จะฝัง
ค่ะ
เวียดนามเหนือไม่เหมือนทหารไทยทหารไทยเรามี
อืม
dog tag dog tag คือแผ่นโลหะอันเล็กๆนะครับทำด้วยอลูมิเนียมที่แบ่งไว้ตรงกลางคือให้สามารถหักเปาะได้นะครับ
ค่ะ อืม
แผ่นอลูมิเนียมนี้เราเรียกว่า dog tag ถ้าใครเคยดูหนังสงครามจะเห็นทหารอเมริกันมันห้อยคอนะครับมันจะห้อยคอไว้เวลาตายปั๊บเนี่ยเพื่อนก็จะหักเอาครึ่งหนึ่งเก็บไว้
ค่ะ อืม
นะคือใน dog tag แต่ละครึ่งเนี่ยมันก็จะระบุชื่อระบุหมายเลขนะฮะ
อืม
ไอ้คนเพื่อนมันก็จะหักแปะอ้าวเอาไอ้ที่เป็นชื่อกับหมายเลขใส่กระเป๋าไว้หมายความว่าไอ้เนี่ยตายแล้ว
ค่ะ
ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ไหนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะยัดใส่ปากแล้วเอาฟันเนี่ย
อืม
งับไว้ตรงซี่ฟันหน้าเนี่ยอลูมิเนียมนี่บางแล้วก็เอายัดเข้าไปในซอกฟันเอาฟันบนฟันล่างกดเข้าไปแล้วก็กระแทกที่คาง
ค่ะ อืม
ฉะนั้นไอ้แผ่นเนี่ยมันจะหนีบอยู่ตรงฟัน
ค่ะ
ฟันเนี่ยกับกะโหลกเนี่ยมันเป็นส่วนที่แข็งของมนุษย์
อืม
นะครับห้าสิบปีหกสิบปีมันก็ไม่ย่อยสลายและไอ้แผ่นอลูมิเนียมเนี่ยมันก็แผ่นคงทนมันไม่ย่อยสลายฉะนั้นเวลามาเจอศพเขาก็จะเปิดปากดูเขาจะเห็นโครงกระดูกเขาจะเห็นใน
อืม
dog tag เนี่ย
ค่ะ
คีบติดอยู่ระหว่างช่องฟันข้างหน้า
อืม
อันนี้ของทหารไทยของทหารอเมริกันนะครับแต่ของเวียดนามเนี่ยเขาไม่มี dog tag เขาจะขวดแก้วเหมือนขวดยานัดเล็กๆครับข้างในเนี่ยจะเขียนด้วยกระดาษนะและใส่ชื่อใส่หมายเลขไว้
อืม ค่ะ
นะทุกคนจะพกไอ้ขวดยานัดเนี่ยขวดใสๆเนี่ยทุกคนทหารเวียดนามนะครับมันจะปิดจุกไว้อย่างดีเลยขวดเล็กๆนะครับพอตายปั๊บเนี่ยเพื่อนเนี่ยจะดึงเอาขวดยานัดเนี่ยไอ้ขวดเล็กๆเนี่ย
อืม
ยัดใส่ไว้ในปากเลย
อื
อย่างที่บอกครับ
ม ค่ะ
กะโหลกศีรษะเนี่ยบริเวณที่มีฟันเนี่ยมันถาวรฉะนั้นไอ้ขวดยานัดเนี่ยจะอยู่ในปากของศพ
ค่ะ
เจอเมื่อไหร่ก็เปิดปากดูอ่ะถ้าเจอ dog tag มีทหารไทยทหารอเมริกันนะครับแต่ถ้าเจอขวดยานัดนี่แหละทหารเวียดนามเหนือนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเวียดนามเหนือเขาใช้วิธีนี้เขาจะฝังฝังฝังทันทีเลยแล้วจากการสืบทราบ จากบุคคลที่อยู่ในพื้นที่นะครับเขาบอกผมว่าเวียดนามเหนือเนี่ยนำศพกลับไป
อืม
เพราะว่าเขาชนะไงในช่วงที่สมรภูมิบางสมรภูมิใช่ไหมพอเขาตีเสร็จเราถอยเราถอยเราถอยเขาจับเราจับเราจับเราได้เขาก็ขึ้นยึดเนินได้เขายึดได้เขาก็จะฝัง
ค่ะ อืม
พอฝังแล้วเขาจะ mark จุด mark จุดในแผนที่ว่าตรงเนี้ยฝังไว้สิบศพตรงนี้ฝังไว้ห้าศพเขาจะ mark จุดไว้ในพื้นที่ทำพิกัดนะครับภาษาทหาร
อืม
และพอสงครามนิ่งแล้วนะเขาจะเริ่มขุดครับขุดแล้วเอากลับเลยเอากลับเลย
ค่ะ
เวียดนามเหนือบอกว่าเขานำศพทหารของเขาเนี่ยกลับประเทศไปแล้วสงครามในลาวนะไม่นับสงครามเวียดนามเหนือรบกับใต้มันตายกันหลายหมื่นมากแต่ในลาวเนี่ยเวียดนามเหนือเนี่ยนำโครงกระดูกกลับไปแล้ว
อืม
สองหมื่นห้าพัน ศพนะครับ
โอ้
เราเนี่ยเสียชีวิตในลาวเนี่ยที่มีรายชื่อกับโดยประมาณที่สูญหายเนี่ยประมาณ สามพัน ศพ
อืม
นะครับเวียดนามเสียชีวิต สองหมื่นห้าพัน ศพส่วนหนึ่งเนี่ย คงนึกภาพเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ออกนะครับคุณพิรยา
ค่ะ ค่ะ
เวลา บี ห้าสิบสอง มันบินมามันโปรยมาเป็นไข่เลยเห็นไหมกรมบางกรมของทหารเวียดนามเหนือเนี่ยนะครับที่เข้าตีเราเนี่ย ถูก บี ห้าสิบสอง ของอเมริกาเนี่ยมันโปรยนะละลายทั้งกรมเลยนะครับหนึ่งกรมมีสามกองพันนะ
โอ้ ค่ะ
คือหายไปเลยนะใครเคยดูภาพสงครามมันระเบิดตุ้ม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 เนี่ย
อืม
นะครับกรมบางกรมเนี่ยของเวียดนามเหนือหายไปทั้งกรมเลยเขาถึงเสียชีวิตเยอะมากเพราะเจอการโจมตีทางอากาศนะครับ
ค่ะ อืม
และในขณะเดียวกันที่เขาเสียชีวิตเยอะมากอีกอย่างหนึ่งคือการต่อสู้ของทหารไทย
อืม
ภูเทิงที่ทุ่งไหหินเนี่ย เรามีแค่หนึ่งกองพัน แต่เรายันถึงหกกองพัน นะครับสองกรม นะครับกรมหนึ่งสี่ห้ากับหนึ่งสามสองเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับกองพลสามหนึ่งสองของเวียดนามเหนือเข้าตีนะครับเรามีแค่หนึ่งกองพันนะ
อืม
แต่เราอยู่สูงไงผมสัมภาษณ์ร้อยตรีเจริญศักดิ์เฟื่องวงกำลังพลอีกคนหนึ่งของหกศูนย์เก้าที่อยู่บนภูเทิงกองพัน บี ซี หกศูนย์เก้า บอกขึ้นมาเนี่ยเราระเบิดขว้างไปโดนทุกลูกยิงยังไงก็โดนยิงยังไงก็โดนแต่เขาก็ยังขึ้นมาตลอดนะครับ
ค่ะอืม
พอเอาปืน อาร์ พี จี เอาเขาเอา อาร์ พี จี ยิงสวนนะเรามี เอ็ม เจ็ดสิบสอง ใน เอ็ม เจ็ดสิบสอง ก็ที่เป็นท่อๆแล้วดึงออกอะกางออกแล้วยิงครั้งเดียวทิ้งนะครับเป็นจรวดยิงลงไปสวนไปเขาเคยยิง
ค่ะ
อาร์ พี จี สวนขึ้นมาพอเราเอาปืนไอ้ เอ็ม เจ็ดสิบสอง นี่ยิงยิงยิงเขาก็จะถอยลงไปพอถอยลงไปพอเราหยุดยิงปั๊บเขายิง อาร์ พี จี สวนเขาก็ขึ้นมาใหม่
อืม
อย่างเงี้ยทั้งคืนนะครับจนกระทั่งเขาสามารถยึดฐานเราได้นั่นหมายความว่าจินตนาการเลยว่าเขาต้องสูญเสียเยอะกว่าเราถูกไหมฮะ
อาค่ะ
พอเขาขึ้นมาถูกยิงเขาถูกขึ้นมาแล้วถูกยิงดังนั้นเขาเนี่ยสูญเสียอย่างหนักที่ภูเทิงเนี่ยเขาสูญเสียเยอะมากส่วนของเราเนี่ยห้าร้อยห้าสิบนายโดยประมาณนะหนึ่งกองพันของเรามีห้าร้อยห้าสิบนาย
ค่ะ
เราเหลือรอดจากภูเทิงเนี่ยที่ล่าถอยกลับมาจากเอกสารของ ซี ไอ เอ ระบุไว้เลยว่ามีเหลือรอดย้อนลงจากภูเทิงกลับมาสมทบฐานอีกฐานหนึ่งคือฐานอิสไลออนอยู่ปลายภูเทิงประมาณสามนายครับ
โอ้
ห้าร้อยห้าสิบนายนะ
เหลือ สาม
ล่าถอยลงมาเนี่ยมีนายทหารคนเดียวที่รอดกลับมา
ค่ะ อืมค่ะ
ที่เหลือเป็นพลทหารพลอาสาสมัครนะครับ
อืม
ที่เหลือไปไหนไม่ได้หมายความว่าเขาเสียชีวิตทั้งหมดนะ
ค่ะๆ
หมายความว่าเขาถูกจับอย่างเช่นร้อยตรีเฉลิมกระตุดนาค
อืม
อย่างเช่นร้อยตรีเจริญศักดิ์เฟื่องวงสมัยนั้นเขายังเป็นจ่าเป็นนายสิบกันอยู่นะ
อืม
นะเขาก็ถูกจับถูกจับเป็นร้อยเลยเขาบอกนะครับเอามัดด้วยสายโทรศัพท์สมัยก่อนโทรศัพท์มันต้องใช้สายเนาะเอามัดด้วยสายโทรศัพท์มัดมือไขว้หลังเดินกันเป็นเหมือนวัวแตกทับเลยแกเล่าให้ผมฟังนะครับมันลากไปโอ้มันเอาไปข้ามไปฝั่งเวียดนามเหนือนู่นเดินออกทางซำเหนือเดินกันเป็นเดือนๆเลยนะครับฉะนั้นส่วนที่เสียชีวิตเนี่ยที่ยังอยู่บนยอดภูเทิงอยู่ที่ทุ่งไหหินนะไม่ว่ามุมไหนก็ตามเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทุ่งไหหินมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
มันเป็นมรดกโลกนะครับเคยเห็นไหใหญ่ๆใช่ไหมคุณพิรยาดูในทีวีเราจะเห็นไหโอ้เต็มไปหมดเลยมันเป็นแหล่งมรดกโลก
อา ค่ะ ๆ อา อืม
นะครับลาวเปิดให้เข้า ไม่ใช่เป็นพื้นที่ลับอีกแล้วไม่ใช่พื้นที่สงครามหลายคนมาทักผมบอกว่าระวังลาวจับนะ
ค่ะ
ฝรั่งฝรั่งเดินกันทั่วไปหมดแล้วครับ
อืม
นะครับพื้นที่บางเนินอย่างเช่นภูเก่งเนี่ยซึ่งอยู่ทางตอนเหนือฐานของกองพันหกศูนย์หกกับหกศูนย์แปดของเราและฐานยิงคิงคองเนี่ยละลายทั้งกองพันสามกองพันเนี่ยเหมือนกันนะ
อืม
ปัจจุบันมีทางเดิน หนึ่งพันสองร้อย ขั้นบันไดขึ้นไปจนถึงบกพันเลยนะครับไม่ใช่เรื่องลับอีกแล้ว
ค่ะ โอ้ ค่ะ
และลาวเองก็รับทราบเรื่องของการพาวีรบุรุษกลับบ้าน
อืม
แต่ทำไมผมถึงเลือกภูเทิง เพราะภูเทิงเนี่ยรอบข้างเนี่ยวัดเต็มไปหมดเลยนะ
ค่ะ
วัดผาไซวัดศรีโพนอะไรไม่รู้นะเต็มไปหมดแล้วมันเป็นภูเขาอยู่กลางเมืองเลยนะแต่มันชันมากครับคุณพิรยา
ค่ะ
มันแทบไม่มีคนขึ้นเลยตอนผมไปเนี่ยเขาบอกมีแต่คนหาของป่าขึ้นเราเชื่อว่าพื้นที่ตรงเนี้ยในทุ่งไหหินเนี่ยเป็นพื้นที่ที่คนขึ้นไปน้อยที่สุด
อืม ค่ะ
เอาว่าง่ายๆก็ยังดิบอยู่อะนะครับ
อืม
มีโอกาสที่จะค้นเจอ กระดูกหรืออัฐิของบรรพชนเรานะครับที่อยู่ข้างบน ซึ่งเราเชื่อนะครับว่าว่ายังอยู่มันอาจจะอยู่ลึกอยู่อะไรก็ตามนะนะครับแต่ในมองมุมกลับกันเมื่อคนขึ้นไปน้อยการรบกวนพื้นที่ก็น้อย
อืม
โอกาสเจอกระดูกก็เยอะ
อืม
โอกาสเจอกับระเบิดก็เยอะถูกไหมครับ
ค่ะ อืมใช่
เพราะว่าคนมันไม่ขึ้นไปมันยังไม่มีการไปรื้อไปเก็บกู้ระเบิดฉะนั้นเนี่ยหลายคนทักผมมาในเพจของผมว่าพาทหารผ่านศึกที่เคยรบขึ้นไปเลยโอ้โหสามชั่วโมงครึ่งนะครับ
อา อื้อฮือ
ยอดแล้วชันแบบ หกสิบเจ็ดสิบองศา
โอ้โฮ ค่ะ
ขึ้นชันมากแล้วนักรบเหล่านี้อายุแปดสิบแล้วนะครับเขารบมาเมื่อห้าสิบปีที่แล้วตอนเขาอายุยี่สิบกว่า
โอ้โฮ ค่ะ
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
แปดสิบ เขาไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้หรอกครับ
อืม
เพราะสมัยที่เขาอยู่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดินปีนขึ้นนะเขาใช้เฮลิคอปเตอร์ไป
ค่ะ
drop ไป drop ตามยอดเนินต่างๆเพราะเขามีฐานฮออยู่ข้างๆและที่สำคัญก็คือพวกท่านเนี่ยรอดจากกับระเบิดมาแล้วจากสงครามเมื่อห้าสิบปีจะให้ผมพาพวกท่านเหล่านี้
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ
กลับไปเสี่ยงกับระเบิด
อ๋อใช่
อีกครั้งหนึ่งเหรอนะครับผมว่ามันดูไม่ดีนะใช่ไหม
ๆอืมค่ะ ค่ะๆ ใช่ๆ
ใช้กล้องวิดีโอ ใช้ภาพมุมสูงอะไรต่างๆอย่างนั้นดีกว่า
ค่ะ อาๆ
นะแล้วให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาชี้นะครับในวันมะรืนเนี่ยนะครับผมไปค้นเจออีกหนึ่งท่าน ร้อยตรีหวานเม่นนาเกร็ดนะครับ
อืม
ซึ่งไม่มีใครเคยรู้มาก่อนเลยว่าท่านก็อยู่หกศูนย์เก้านะครับไม่รู้หลุดหลงหูหลงตาผมไม่ได้ยังไง
อืม
ผมไม่ได้ไปสัมภาษณ์ท่านผมเชิญท่านมาที่สตูดิโอเนี่ยที่ครูหนุ่มสตูดิโอ
ค่ะ
แล้วจะสัมภาษณ์ท่านแล้วจะเอาภาพภูเทิงทั้งหมดเนี่ยที่ผมไปถ่ายมาเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเอาให้ท่านชี้เลย ว่าฐานท่านอยู่ตรงไหน
อืม อืม
บังเกอร์ใครอยู่ตรงไหนนะครับเพราะผมถ่ายหมดเวลาที่ท่านไปอยู่เนี่ยเขาทั้งเขาเป็นเขาหัวโล้นคุณพิรยา
ค่ะ อา ค่ะ
มันไม่มีต้นไม้สักต้นเลยนะเพราะมันโดนปืนใหญ่ใช่มันโดนปืนใหญ่ถล่มมันโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดนะเวียดนามก็ยิงปืนใหญ่ถล่มเราต้นไม้ใหญ่ๆไม่เหลือแล้วมันเตียนโล่งไปหมดเลยจากภาพถ่ายที่ผมไปศึกษามา
เหมือนกันไปหมดเลย อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ที่ผมขึ้นไปโอ้โหต้นไม้เบ้อเร่อเบ้อล่านะครับ
อืม
หลุมต่างๆมันมันเปลี่ยนไปหมดแล้วแต่ไม่แน่ใจด้วยซ้ำไปว่าท่านจะจำได้หรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งเอาท่านไปเนี่ยผมว่าท่านก็โอ้โหถ้าท่านขึ้นไหวนะ
ค่ะ อืม
ผมว่าท่านก็ยังยากที่จะจำพื้นที่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนไปนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ดังนั้นเรากำลังจะย้อนกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ผมได้คุยอยู่ที่ประชุมไว้ว่า รอให้หมดหน้าฝน
อืม
นะลาวเนี่ยฝนตกทีโอ้โหมันตกเมฆมันคุมทั้งภูเขาเลยนะครับเรียกว่ามองอะไรไม่เห็นอยู่ข้างบนนี่มองระยะประมาณสักห้าเมตรนี่ไม่เห็นเลยนะครับเพราะเมฆมันคุมยอดเขา
อืม
ผมรอไว้ประมาณกันยายนนะครับเมื่อหมดหน้าฝน ทีมของเราเนี่ยจะกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้จะไปฝังอยู่เลยนะครับห้าวันสิบวันค้นกันอยู่ตรงนั้นเพื่อที่จะพาวีรบุรุษกลับบ้าน
อืม
นะครับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับกองบัญชาการกองทัพไทย
อืม
สมาคมนักรบนิรนามสามสามสาม
ค่ะ
มูลนิธิพระราหูนะครับ มาลัยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ออกทุนช่วยเหลือนะครับต่างๆในเรื่องของการประสานงงประสานงานต่างๆนะครับก็ได้ร่วมมือกันนะครับให้การสนับสนุนทีมงานของเราเราได้รับเกียรติจากคุณสัสธรชื่อเล่นชื่อโยนะผมจำนามสกุลท่านไม่ได้ถ้าใครดูรายการของหนุ่มคงกระพันก็จะเห็นว่าคุณสัสธรเนี่ยจบศิลปากร
ค่ะ
และไปทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัย University of London นะครับ
อืม
ไปเป็นนักขุดค้นโครงกระดูกและโบราณสถานอันดับหนึ่งของมหาลัยลอนดอนเลยนะ
อ๋อ
ท่านเคยขุดที่เมโสโปเตเมียในอิรักในอียิปต์ขุดมาหมดคราวนี้ท่านอาสาเลยนะ จะมาทำโครงการขุดค้น
อืม
นะครับอัฐิของวีรชนนักรบกล้าของเรา
ค่ะอืม
นะครับท่านไปมาแล้วรอบหนึ่งหลังจากที่ผมไปท่านก็ตามไป
อืม
นะครับแล้วก็กลับลงมาแล้วก็มีข้อมูลมาแชร์กันเพื่อที่จะทำโครงการนี้ให้สำเร็จแล้วคนบอกว่าไม่ได้ไปขุดที่ทุ่งไหหินที่เดียวเหรอนะครับทุ่งไหหินเนี่ยดิบๆเนี่ยเหลืออยู่ที่ภูเทิงนะครับภูอื่นเนี่ยคนขึ้นไปหมดแล้วมันกลายเป็นบ้านกลายเป็น
อืม อืม อ๋อ
ทุ่งข้าวเป็นในป่ายูคาลิปตัสต้นยางไปหมดละภูเทิงเนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือที่ปากเซ
ค่ะ อืม
นะครับปากเซเนี่ยออกไปทางอุบล
ค่ะ
มีคนเจอกระดูกนะครับซึ่ง
อืม
อีกทีหนึ่งนะผมผมไม่ได้รับผิดชอบด้านปากเซด้านปากเซนี่ก็จะเป็นท่านพลโทสรพจน์
อืม
คุณวีระสตาชุดนี้ก็จะเข้าไปเพราะว่ากระดูกเหล่านี้ถูกเก็บไว้ที่วัดคนลาวเขาเอาไปไว้ที่วัด
ค่ะ อืม
นะครับก็กำลังจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะประสานกับทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกับทางรัฐบาลเพื่อที่จะหาทางนำกลับมาก็ยังไม่แน่ใจว่ากระดูกมันยังอยู่หรือเปล่านะครับ
อืม
ก็ก็กำลังดำเนินการหลายพื้นที่ครับเรากำลังเริ่มดำเนินการเพื่อที่จะพาวีรบุรุษกลับบ้าน
อืม
แล้วเราจะมีการจัดพิธีต้อนรับท่านอย่างสมเกียรติในฐานะผู้ปฏิบัติการตามยุทธศาสตร์เขตหน้าคือไปยันคอมมิวนิสต์เอาไว้ในประเทศลาวรบในประเทศลาวยังไงปืนใหญ่ก็ไม่ตกมาเมืองไทยถูกไหมฮะแต่ถ้ามาลบที่บ้านเราปืนใหญ่ยิงข้ามโขงมามันก็ลงบ้านเราแถวนครพนมมันก็บ้านเมืองเราก็พินาศย่อยยับไปหมดนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่พวกท่านเนี่ยเสียสละไปยันเอาไว้นอกบ้านนะครับก็ถือว่าเป็นวีรกรรมของนักรบนิรนามสามสามสามและโครงการพาวีรบุรุษกลับบ้านครับผมครับคุณพิริยาครับ
อืม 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 ค่ะ ก็ฟังแล้วเนี่ย ขอให้โครงการนี้นะคะ ดำเนินลุล่วงไปอย่างเรียบร้อยนะคะ อาจารย์คะ เพราะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับเราก็กำลังพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะพาวีรบุรุษกลับบ้านครับลูกหลานเขาก็โหลทักมาหาผมตลอดนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าเจอไหมเจอไหมคุณปู่เขาหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ให้ความหวังนะครับเรามีสโลแกนเหมือนพวกอเมริกันนะ
อา
No one left behind เราไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังนานแค่ไหนเราก็จะนำพวกท่านกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนครับผมครับ
อืม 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 ค่ะ ก็จะนำพวกท่านกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่อยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษผู้กล้าที่ท่านเหล่านั้นเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็มาบอกเล่าเรื่องราวให้กับทุกๆคนได้รับฟังกันเนี่ยนะคะ ทางอาจารย์เองเนี่ยก็มีช่อง YouTube ส่วนตัวนะคะ ที่ค่ะ
YouTube
สามารถจะเข้าไปรับฟังได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ครับเข้าไปที่สันนิโรธนะครับช่องผมชื่อสันนิโรธนะครับพิมพ์คำว่าสันนิโรธสอสลานอนหนูสระอีนะครับแล้วก็โรดรอเรือจอจานนอนหนูกระลันนะครับก็จะเจอทันทีครับพิมพ์ว่าสันนิโรธนะครับใน
อืม
YouTube มันก็จะขึ้นมาทันทีครับผมครับ
ได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปติดตามรับฟังแล้วก็ชมกันได้ในช่อง YouTube ของอาจารย์นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ พลตรีสันนิโรธธรรมยศนะคะ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศค่ะ ที่อาจารย์ได้มาบอกเล่าเรื่องราวให้กับเราได้รับฟังกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมครับขอบคุณครับคุณปิรยาครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ